สวัสดีครับผมกลับมาอยู่ในเกม Battle Cat กับด่านที่มีชื่อว่าด่านจู่โจมเดือนธันวาคมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้รู้สึกว่าผมจะมีตัวแพลตินัม1ใบเนาะเดี๋ยวจบด่านนี้เราไปเปิดกันดีกว่าครับ มาไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ถือว่ามาฟาร์มตัว rare ด้วย เก็บไว้เปิดตู้ที่มันเพิ่มโอกาสได้ Uber Rare 9%ครับ อ่ะไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับด่านที่10ครับผม โอเคครับมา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  รีบเคลียร์รีบไปครับผมอยากรู้แล้วว่าตัว Uber ตัวใหม่จะเป็นตัวอะไรครับ <laughs> บอกว่าเป็นตัวใหม่แล้วว่ายังไม่เห็นเลย อาจจะเป็นตัวเก่าก็ได้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับอ้อด่านนี้มีข้อจำกัดคือใช้ได้แค่10ตัวนะครับ ปอตังก่อนเลยครับ โอเคแคนนะผม เบื้องมันน้องนั่นแหละเอ้ยลืมไปว่าดันไปเลยก็ได้นี่นะดันไปเลยก็จบเหมือนกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวปล่อยเจ้าแจ็คไปก็น่าจะจบเหมือนกันครับ โอเค ประมาณนี้แหละครับไม่ต้องรีบครับผม ปล่อยแค่ประมาณนี้ก็จบได้ครับ รอเจ้าแจ็คเนาะ โอเคครับเจ้าแจ็คไปเลยละกันนะครับ น่าจะเคลียร์ไม่ยากครับผม ไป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 เจ้าบอสมันก็ไม่ได้เคลียร์ยากครับ เจ้าเนียนดำนะ แต่ตีเร็วกว่าปกตินิดนึง โอเคครับไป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 เน้นเจ้าส่งของก็ดีนะโอเคครับบามุดได้ละ ไปเลยบามุดเร็วๆโอเคครับผม เจ้าแจ็คล่างนี้ไม่รับผลจากการอยู่เวลาด้วยเนาะก็เก่งอยู่ อ่ะวิ่งใหญ่ไปครับ หยุด เยี่ยมยอดครับลาก่อนครับเจ้าเนียนดำโอเคครับเรียบร้อยครับ น่าจะจบไม่ช้าละ เคลียร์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 เรียบร้อยครับผมจบละ เอามาเลยตัว rare ครับ ตอนนี้มี7ใบแล้วเนาะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ แล้วก็30กระป๋องแมวครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเปิดกาชาดีกว่าเนาะ มันมีอีเวนต์ของไออีเวนต์เนี้ย จะเปิดดีไหมอะ มันมี2ตัวแต่ การได้เจ้าตัวใหม่ก็คือเราต้องเปิด11ครั้งเนาะแต่ไม่มีตัว rare พออะตัว rare บ้าเลยไม่มีกระป๋องแมวพอครับ ไม่น่าเปิดได้ครับ น่าจะต้องผ่านไว้ก่อนครับผม อ่ะ ไหนๆก็มาละอ่ะสักตู้แล้วกันนะครับไปเลย1รอบครับผมมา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 ขอหน่อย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 
Nope.
โอเคครับ ช่างมันครับผม แล้วก็มาตู้นี่เลยครับเจ้าตัวอะไรนะแพลตินัมครับผม โอเคครับไปเลยละกันนะขอตัวใหม่พอครับไม่ขออะไรมากครับผม ไหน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 โอเค ตัวใหม่ครับโอเค ประมาณนี้ครับผมน่าจะจบแล้วคลิปนี้ คลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมบุย